vivo X200 Pro และ vivo X200 Pro mini จะเป็นรุ่นแรกที่ใช้เซ็นเซอร์ใหม่ของทาง Sony LYT-818 ขนาด1:1.28 นิ้ว เปิดตัว 14 ตุลานี้ ล่าสุดนี้ก็มีแหล่งข่าวแบบแม่นๆเลยนะ เป็น Digital Chat Station ได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม โดยอ้างว่าได้แหล่งข่าวมาในวง vivo X200 Pro และ X200 Pro mini จะเป็นรุ่นแรกนะครับที่ได้ติดตั้งเซ็นเซอร์หลักของทาง Sony เลย ที่เพิ่งประกาศเปิดตัวได้ไม่นานนี้ โดยเซ็นเซอร์นี้นะครับจะมาพร้อมกับความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และขนาดที่ใหญ่มาก 1:1.28 นิ้วเลย ซึ่งน่าจะเป็นภาพที่สว่างและมีความละเอียดสูงและสมบูรณ์มากขึ้น นอกจากนี้นะครับแหล่งข่าวก็เปิดเผยอีกว่ากล้องหลักเนี่ยจะมีรูรับแสง f1.57 ซึ่งกว้างกว่า f1.8 ของรุ่นปีที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด โดยรูรับแสงที่กว้างขึ้นเนี่ยจะช่วยให้กล้องเนี่ยสามารถเก็บแสงได้ดีขึ้น ประสิทธิภาพในการถ่ายภาพในที่แสงน้อย และเอฟเฟกต์ bokeh ชัดตื้นเบลอฉากหลังอะไรเนี่ยจะทำให้ดีขึ้นหมดเลย ส่วนทางด้านสเปคที่หลุดออกมา vivo X200 Pro เนี่ยคาดว่าจะมีหน้าจอเป็น LTPO ขนาด 6.7 นิ้วหรือ 6.8 นิ้ว ที่ใหญ่ขึ้นพร้อมความละเอียด 1.5K ขับเคลื่อนด้วยชิป Dimensity 9400 ซึ่งคาดว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพกราฟิกอย่างมาก นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์ซึ่งจะช่วยให้การทำงานของคุณเนี่ยยาวยิ่งขึ้น รองประธานของ vivo นายเจียงจิงดง ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ได้ยืนยันว่า vivo X200 Pro mini ก็เช่นเดียวกัน โดยจะมีหน้าจอ AMOLED 6.3 นิ้วกระทัดรัดนะครับ ชิป Dimensity 9400 จึงเป็นไปได้ว่า vivo X200 Series ทุกรุ่นยกเว้น X200 Ultra จะได้ชิปเซตนี้ร่วมกันครับ และสุดท้ายนี้ก็มีข่าวลือว่า vivo X200 Pro เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหลัง Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล และเลนส์ telephoto ซูม 200 ล้านพิกเซล นอกจากนี้ก็ยังมีกล้องหลักตัวใหม่อีกด้วย ซึ่งจะประสานรวม AI ที่ได้ปรับปรุงการแสดงผลและอินเทอร์เฟซที่ดีขึ้นอีกด้วย